สบายดีทุกคนสบายดีกับบรรยากาศตอนคขายแรงๆแบบนี้เนาะกับโมงเลือกเวียกเลือกงานของหลายๆคนแบบนี้มื้อนี้คอยจะพาทุกคนมายางหล่อซอกซื้อของกินซุกกันอยู่ที่ตลาดขายของกินซุกท่าหลวงนั่นเองนี่ก็คือภาพบรรยากาศทางด้านหน้าเนาะจะเห็นว่าผู้คนมีหลากหลายเนาะที่จะมาซอกซื้อของกินกลับบ้านกันเนาะหลังจากที่เลิกจากคุงเฮียนเลิกจาก à, เวียกในห้องล่าห้องการเนาะกลก็มาแวะซื้อของกินซิกอยู่นี่ และคอยก็จะมาตอบคอมเมนต์ของผู้นึ่งหนอทีเพื่อนได้ไปคอมเมนต์ของนายคลิลกอรๆของ่อยว่าให้พามาเบิงตลาดขายของกินซุกแน่ว่าสัตว์อ่าโอเคขอมากะจัดให้เลยเนาะนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศที่อยู่ทางด้านหนาเนาะจะเป็นบูธที่คือขายเกี่ยวกับประเภทอของกินประเภทนึ่งอทอดจริงๆเนาะอาจจะเป็นปลาท่องโกะเส้นน้ำเต้าหู้ ขนมหั่งเพิ่งเนาะก็จะขายอยู่ทางด้านน้านนี่เนาะบอนจอดรถจักกับบอนจอดรถไงนี่ที่ว่าเป็นตลาดขายข,ายของกินซุกที่เอาไงาเลยเนาะและ้วก็นี่้านขายปิ้งป่ามึกเนาะป่าเพิ่นปิ้งปิ้งแล้วก็มาบดบดแล้วก็จะใส่ประเภทซอสปักเลนเนาะแล้วก็จะมีอันหมักหูซอยอย่างสี อันนี้ห้านขายงวดปีงวดปลามึกพระบรรยากาศมื้อนี้ต่อแ็งๆจังมื่อนี้หันรู้ซึกว่าจะมีลมมาหน่อยๆหนึ่งคล้ายๆคือฝนจะตกอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าทางเข้าด้านไหนของตลาดเนาะจะเห็นว่ามีหลายๆคนเนาะ่นก็กำลังจะเฝ้าๆจะมาซอกซื้อของยูของกิน เพราะว่าแต่ย่านฝนตกทั้มเนาะก็ะเลยจะว,วุ่นวุ่นไว้นในหน่อยหนึ่งทางด้านหน้าเข้ามาก็จะเจอห้านขายน้ำหวานซิ่ข่อยก็จะกา่ายบุได้ในห้านขายน้ำหวานนี่เพราะว่าข่อยเป็นคนชี้มักกินเกี่ยวกับประเภทน้ำหวานนี่หลายเนาะื้อน,นี้ข่อยก็จะสร้างเป็นน้ำหวานสารีป่นกัาบอ่หมอน้อยแล้วก็เกี่ยตาว เขาสามารถเลือกได้อยูสามกับ3ามส่ยางเนาะสามารถป่นกันเลยราคากับบอ่อแพงเนาะหาพันกีบต่อหนึงถงุขงข่เทยอกอยนน้นบานงก็กเป็นคนที่มักกินหวานแน่เนาะแต่ว่ากินหวานจะค่อยบบตุ้ยเนาะตั้งแ่มไหม่คือหลายเลย เดี๋ยวค่อยจะนําพาทุกคนงานไปเบิงเทระห้านกันเลยเนาะเบิงเทละกลำจะามาเบิงทั้งกามีกรก็จึงขามไปทางกำนั่น่านไม่ใส่ฮะจ่างไปใสะขา้งไปิงหรอนั่นก็่ต่อมาก็จะเป็นห้านเกี่ยวกับไข่เอิ้นวาปิน อย่างนาะขายขนมหวานอีกห้านขายไสยก้กรอกนี่จะขายห้านขายซูชิ หานขายแบบไม่ซดแล้วก็เพิ่นจะมีเป็นหน่วยแล้วก็จะปีที่ปอกเอาไว้อันนี้ขายเกี่ยวกับกะทิเนาะเป็นขาะปุ้นน้ำกะทิปาทูแตะ ่อยอาจจะยางเอาไว้ได้หน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่ามีหลายคนเนาะเพื่อนยางข้างหลังคอยสนะเพื่อนกะสงที่จะเฝ้าคื่กันเนาะ่อยกันเลยอาจจะยางไว้ไว้ได้หน่อยหนึ่งด้วยทุกคนกะขอโทษน้ำนาะหากว่าเบิ่งแล้วกะอาจจะไล่ไล่ตาหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่ากะกิ่งใจเพื่อนเนาะเพื่อนกะเฝ้าคื่กัน,กน,กน,กน ทางด้านในนี่ก็จะเป็นบอ่อที่เพื่อนขายของกินประเภทขายของกินสุกละเป็นของกินนี่ก็จะเป็นห้านขายอาหารปรกเซนี่เพื่อนก็จะมีแกงเนาอไหมแกงเฮ็ดนี่เขาสามารถเลือกได้ว่าเขาต้องจะการประเภทใดเดียสนะเขาจะเลือกเอาว่าแกงเนือไห้นี่อาจจะใส,ส่เฮ็ดแนบใส่เฮ็ดแน่เขาก็เลือกเอาได้เนาะเพื่อนก็จะจัดให้เขาเลยมีแต่ว่าเขาเลือกแล้วเ,เพื่อนก็นแกงให้เขาแล้วเขาก็ใส่ถุงก,กลับไปขายถุงขายกินเลยเนยาะจะสบายเลย ต้มไก่ปิดตเลยเนาะตูหนึ่งห้าสิพันกีบอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่เพิ่นปรุงมาเรียบร้อยเนาะจ้ะที่ทุกคนเห็นนี่จะเป็นออมหอยเด้อออมหอยจุ๊ก มีหลากหลายมีนูเนาะแต่ละห้านเด็เขาก็สามารถเลือกได้อันนี้จะเป็นทอดฮันนี่เพิ่นจะขายเกี่ยวกับขวาประเภทแมงไหมเนาะมีแมงจีแมงจินูน้นแมงจุจี เออแมงอ่าตะกะแตนเส้นทอดแมงอ่าทอดตัวม้อนนี่ตัวม้อนอันทีเพิ่นเอาอันใหม่มันหนหนังเอาไปใหม่มันไปเฮ็ดอันเครื่องใหม่เซ็นนะหลังจากนั้นก็ยังเหลือเป็นตัวเป็นตัวมันเนาะเป็นตัวด้วงซิเพิ่นกะเอามาทอดขายรสชาติมันจะแบบมันๆกรุบๆหน่อยๆนึงเนาะกินกับอาดใบอันขี้หูดนึ่ใบขี้หูดทอดหนึ่งซิรสชาติมันแซ่บดีได้ จานหนึ่งราคาสิบพันกีบปกติแล้วอาจจะหากินยากน่อยๆน,ยนึงน้องพวกกันแมงไหมทอดอย่างสีคันเขาอยากกินอันแมงไห้ทอดสดแต่างสนาเขาก็ต้องได้ไปอ่ะ ซอกอันฮะอัตลาที่เพิ่ขายเกี่ยวกับพังกินสดนานบางเท่อกัมีบางเท่อกับ่มบ,บ,บมีเนาะอันนี้ห้านขายเลขเนาะมือนี้ก็เป็นมือวันนั้นจัดเนี่ยเป็นเลขออกไข่มักตานเรื่องเสียงดวงกับรอนเซียงมึงนาะเลขล้าวนี่ก็เอิ้นวาลอตเตอรี่เนาะลอตเตอรี่ล้วาอาทิตย์หนึ่งออกอสองวันพุนเนาะ ชุดแล้วเนาะชุดแล้วห้านขายของกินนะทางกำนี้ก็คือกันมีแกงเขียวหวานมีลาบหมูลาบงัวจจิงสิบางคนนอก็นกันเลิกจากวิากมาแล้วกับคำแล้วถนะัด เฮอสีกับเงือนไปกัเมืออ่อยที่จะแต่งกินเนาะก,กันเลยมาแว่ซื้อเอาอยู่นกกี่กับมีเนาะนี่กัเจออีกห้านนึงแล้วเนาะห้านขายน้ำหวานนกัเอื้อนซื้ออยูแต่ว,ว่าข่อยซื้อมาเต่ทางนั้นตลาดทั้งห้างทั้งหนาแล้วคุณว่าไมาเดียวกันหรอซื้อไม่ได้ ฮอดสิ้นเนาะนี่สิ้นชิ้นฮอดสิ้นตองอันที่เพื่อนเอาไปตากแดดเลยเนาะตากดดแดดเ้วเพื่อนก็นำมาทอดแล้วก็เอาใส่เป็นถูงสิเป็นสินค้าโอทอปเนาะผูกคนก็หลายแบบนี้เกือบว่าทุกมือเลยจนเะดือกเลยเนาะ บางมื้อก็บเจ็หอดสิบโมงกับมีเนาเพื่อนเปิดเนาะจินกลัวผู้คนจะเบิดเพื่อนก,กันเริ่มขายกันตั้งแต่ช่วงตอนแรงๆเลย ห้านขายอันปิ้งจีนนี่ห้างขายขนมหวานห้างขายขนมเบื้องเขามีหลากหลายใส่ให้เลือกมีใสเผือกใส่มันเชื่อห้านขายขนมหวานนี้แล้วนะเนาะเป็นขนมที่ค่อยมักที่สุดเลยเนาะขนม,มนอ,อ,อันอนี้เพราะว่ามันจะมีรสชาติหวาน หอมมันนี่มันจะมีรสชาติหอมมันใบเตยเนะาะเพราะว่าขึ้นอันขึ้นอันเอาใบเตเยเฮ็ดอันถาดทองม,มันชนะแล้วก็จะมีรสชาติมันของข้าวแ,แล้วก็หอมหัวมันกะทิอันหนึงราคาห้าพันกีบ ว่าข่อยซื้อแต่อันเขาน้ำหวานกับขนมหวานไปเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนหันม really, <c volta> ีม ah. ีของกินอยู่แล้วสน่ะมีแต่ว่ามาซื้อแวะซื้อเอาเจ้าของขนมหวานจะซื้อเนาะบางคนกับซีท่วงไปเนาะเอ้าวเป็นอย่งคือซื้อแต่ของอันขนมหวานไปกินไ่เสร็จนะแอยุคหงันกับมีแล้วเนาะเพราะว่าคนยืนใหนครอบครัวคนเท็่ของกินหาแล้วสน่ะ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาที่ตามเลยับโซมเป็นกำลังใจให้เนาะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเมาไว้เด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจหลายๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะสบายดี